ทำคนดูติดเอใส่พี่สมพงษ์เพชรกฤษพี่ใหญ่ของบ้านสุนทรพงศ์กับรสนิยมส่วนตัวที่แอบปกปิดด้วยค่านิยมยุคก่อน แถมมีหน้าที่การงานเป็นถึงนายธนาคารตำแหน่งใหญ่โต เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่หนุ่มเพชรได้โชว์ฝีมือใหม่ๆ แต่ที่คุ้นเคยสุดๆ ก็คือการได้เป็นพี่ใหญ่ของน้องชายสามคนที่เคยผ่านมาแล้วในกรงกรรม งานนี้หนุ่มเพชรเลยขออ้อนว่าอยากมีน้องสาวเยอะๆบ้าง เพราะในหนึ่งในร้อยมีอนงนางเอกญาญ่า อุรัสยาเป็นน้องสาวคนเดียวเองค่ะ
ก็ดีนะ มันก็ดูเป็นอีกแบบนึงเลยนะ มีน้องสาวเงี้ยมันก็อีกแนวหนึ่งพี่คนโตมันเล่นยากมาก คือถ้ามีน้องคนเดียวอ่ะไม่เป็นไรไง แต่มันมีสี่ห้าคนเงี้ย เราแต่ละคน character แต่ละคนเราก็ต้องคุยอ่ะอย่างจำลองก็คุยอีกแบบหนึ่งแสวงแล้วคุยอีกแบบหนึ่งประสิทธิ์แล้วคุยอีกแบบหนึ่งไม่เคยรับเล่นแบบเออน้องสุดท้องไม่เคยมีเลย มีแต่พี่คนโตหมดเลย เป็นอะไรไม่รู้ character นะอาจจะเป็นเพราะนิ่งสุขุมแล้วก็เนี้ยบแต่งตัวเนี้ยบมีน้องผู้ชายกับผู้หญิงมันก็ต่างกันอยู่แล้วอะการดูแลการคอยเอาใจใส่น้องเขาเนี่ยมันก็เป็นอีกแนวหนึ่ง มันก็อยากเล่นเหมือนกัน <laughs> อยากเล่นหมดอะตอนนี้ฮะ